อา มี นา อะ มา ดิ มี งู อา มี ปู กา ดู ปู งู ดู ปู มา พา พา ปา
ผิดแล้ว มานี
มา นี มา นา อา ดู ปู งู หู ตา มา ปา พา อา
หออา
หา อากา ตี มี
ปอ
ปอ
บออี
ดี ดี ตา ปู ปู นา หมา
หออู
หู ตา ตี ตา ปู ดู ดี ดี อะ อา ดู กา ตา ดู งู มา
หออา
หา ตา ดู ปู นา
หออา
หา ปู นา งู มี ตา มี ปู นา มา